อันนี้เป็นกอไผ่สีสุกที่เรา ไปงัดมาตั้งแต่ปีที่แล้ว เอามาชำใส่ถุงไว้ ก็ ขึ้นลำ ชุดแรกเป็นที่เรียบร้อย <laughs> นี่คือยังไม่ได้ลงหลุมปลูกเลย แล้วก็ขึ้นลำไม่พอออกหน่อชุดใหม่อีกต่างหาก เป็นรุ่นที่ใหญ่กว่าเดิมด้วย นี่ นี่เป็นไผ่สีสุกนะเป็นไผ่หนามที่ลำใหญ่ ใช้จักสาน ก็คือโตมาก็โตมากับไผ่ชนิดเลยชนิดนี้แหละที่รู้จักอย่างแรกเลยในชีวิตที่โตมาพบแถวบ้านจะมีตัวเนี้ยเยอะเยอะมาก เป็นกอใหญ่กอรกลุงหลังเราเลยอยากเอามาปลูกไว้สักกอหนึ่งเพื่อ รักษาสายพันธุ์เพราะว่าเขาเริ่มรื้อเริ่มเอาแมคโครมาขุดอะไร ทิ้งไปกันเยอะละก็เกือบเกือบจะหมดแล้วล่ะนะเดี๋ยวนี้ต้อง ซื้อขายกันลำลำหนึ่งก็สามสิบถึงห้าสิบบาท แล้วก็ เป็นคนชอบใช้ ด้วยก็เลย ชอบใช้ลำไผ่ด้วยก็เลยต้องจำเป็นต้องเอามาปลูกไว้ แต่ตอนนี้มีปัญหาตรงที่ว่า ตำแหน่งที่อยู่นี้เป็นตำแหน่งวางต้นกล้าไม่ใช่ตำแหน่งของอ่า ของหลุมหรือพื้นที่ปลูกที่จัดไว้ เราก็จะงัด โดยการเสี่ยงว่า หน่อนี้จะตายไหม ตายก็คงไม่เป็นไรเดี๋ยวไผ่เดี๋ยวเขาก็โตแล้วเขาก็จะน่าจะ แตกขึ้นมาใหม่แหละแต่เราก็จำเป็นต้องงัดแล้ว เพราะถ้าปล่อยไว้อยู่นี่คงไม่ดีแน่ <laughs> ว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่วางต้นกล้าอย่างที่บอกไว้ หน่อใหญ่เลย โอเค เดี๋ยวถ้างัดได้ผลเป็นยังไงเดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวไปตามดูกัน